อ่ะโอเคนะคะ อันนี้บันทึกหน้าจอให้ด้วยพอดีมีเพื่อนช่วยเตือนนะคะ ขอบคุณมากเลย อ่ะสำหรับในกรณีการแตกตัวของกรดแก่กับเบสแก่นะคะ นักเรียนก็ดูที่อะไรล่ะ ลูกศรคำว่าแตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์หมายความว่าไงคะ หมายความว่าสารตั้งต้นมีเท่าไหร่ แตกได้ผลิตภัณฑ์ทำไม ทั้งหมด นึกออกไหมเพราะฉะนั้นนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนักเรียนเห็น เอช ซี แอล ใช่ปะเห็นตัวแรกปะ มีใครยังไม่สนใจครูก้มหน้าก้มตาทำอย่างอื่นมีไหมเนี่ย อ่ะ สมาธิกลับมาได้แล้วนะคะ เรามองเห็น เอช ซี แอล สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือ เอช ซี แอล เนี่ย มีคุณสมบัติเป็นอะไรคะ
กดแก่
กรดแก่ กรดแก่เมื่อเขียนสมการการแตกตัวมันจะเขียนได้สองแบบใช่ไหมคะ ก็คือในกรณีที่เป็นตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ยเขาเขียนแบบไม่คิดน้ำ ก็เลยแตกได้ตัวอะไรคะลูก
เอบวก
H บวกกับอะไรคะ
เอ
ซี แอล ลบนะคะ หรือนักเรียนจะเขียนตามหนังสือเรียนสสวท ก็คือเขียนแบบให้คิดเลยคะ
น้ำ
คิดน้ำมันจะเปลี่ยนจาก H บวกเป็น
เอสาม
เอช สาม โอ บวกกับอะไรคะ ซี แอล ลบ เขียนแบบไหนก็ได้ไม่ผิด มันคือตัวที่แสดงความเป็นกรดทั้งคู่ ไม่ว่าจะเป็น H บวกหรือ เอช สาม โอ บวก เพียงแต่ว่าการเขียนอยู่ในรูปของโปรของตัวไฮโดรเนียมไอออน ก็คือ เอช สาม โอ บวกมันจะเสถียรกว่า นึกออกใช่ไหมคะ เพราะว่าโปรตอนมันมีที่เกาะเพราะโปรตอนมันตัวเล็กนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อนักเรียนเขียนสมการเสร็จแล้ว และโจทย์กำหนดออกมาว่า ตัวไฮโดรคลอริกตั้งต้นมีจำนวนเท่าไหร่หนึ่งโมล นักเรียนไม่ต้องไปใช้สูตรไม่ต้องอะไรเลย นักเรียนสามารถตอบได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ ก็คือ H บวกกับ ซี แอล ลบก็จะแตกได้อย่างละเท่าไหร่ด้วย
หนึ่งโมง
หนึ่ง โมล เข้าใจไหมคะ ก็คือแตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเท่าไหร่แตกเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องใช้สูตรอะไรเลย แค่หาตัวมวลตั้งต้นหรือความข้นตั้งต้นให้ได้นะคะ ในกรณีข้อที่สอง เอช ซี แอล โอ สี่ เปอร์คลอริกก็เป็นกรดแก่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นลูกศรก็เป็นไงคะ
แล้ว
ไปทางเดียวได้ H บวกกับอะไรคะ
เดียว
ซี แอล โอ สี่ ลบ ถ้าเริ่มต้นครูปามีแค่เท่าไหร่
หรือห้า
ศูนย์จุดห้า โมล ตัว H บวกก็ต้องมีเท่าไหร่
หรือห้า
ศูนย์จุดห้า ตัว ซี แอล โอ สี่ ลบก็มีเท่าไหร่คะ
หรือห้า
ศูนย์จุดห้า เข้าใจใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่สาม เป็นตัวอย่างของเบสแก่ เอ็น เอ โอ เอช เป็นเบสแก่แตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม นักเรียนแตกได้ไปเลยคะ
เอ็นเอ
เอ็น เอ บวกกับ
โอเอ
โอ เอช ลบนะคะ ถ้ากำหนดว่าตั้งต้นมี ศูนย์จุดหนึ่ง โมล ตัวผลิตภัณฑ์ต้องไป คิดอะไรยากไหมคะ
ไม่
ไม่ต้องก็แตกหมด เพราะฉะนั้นตัว เอ็น เอ บวกก็มีเท่าไหร่
หรือหนึ่ง
ศูนย์จุดหนึ่ง โอ เอช ลบก็มีเท่าไหร่
หรือหนึ่ง
ศูนย์จุดหนึ่ง นึกออกใช่ไหมคะ ก็คือแตกหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวอย่างที่สี่ค่ะ หนูดูตัวนี้เนาะ ตัวแคลเซียมไฮดรอกไซด์ ตัวนี้คือเบสหมู่สองใช่ไหม สิ่งที่ต้องระวังในกรณีที่เป็นเบสหมู่สอง ก็คือเวลามันแตกตัว มันจะแตกได้แคลเซียมกี่บวกลูก สองบวกใช่ไหม ส่วน โอ เอช ลบอ่ะ มันจะได้กี่โมล สองโมล มันต้องมีสัมประสิทธิ์สองข้างหน้า โอ เอช ลบด้วยใช่ไหมคะ เพื่อให้สมการมันทำไม มันดุลตามหลักปริมาณสารสัมพันธ์นึกออกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในกรณีเนี้ยถ้าโจทย์กำหนดว่าแคลเซียมไฮดรอกไซด์มี ศูนย์จุดหนึ่ง โมล เราจะได้แคลเซียมไอออนคือเท่าไหร่ ศูนย์จุดหนึ่ง แต่ โอ เอช ลบต้องได้กี่เท่า สองเท่าตามสัมประสิทธิ์ใช่ไหมคะ ก็คือจะเกิดเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดสอง โมลนะคะ นี่ก็คือการคำนวณในกรณีที่เป็นการแตกตัวของอะไรคะกรดแก่กับเบสแก่นะคะ ไม่ได้มีอะไรยากเลยนะคะ เรากลับไปดูค่ะ ครูปาจะให้เราดูแบบฝึกหัดนะคะที่เกี่ยวข้อง ซึ่งมันจะอยู่ในส่วนท้ายก็คืออยู่ในบัตรกิจกรรมที่สามหน้าสิบห้า เดี๋ยวเราจะเรียนเนื้อหาแล้วก็ควบคู่ไปกับการทำกิจกรรมไปด้วยนะคะ อ่ะเราลองมาดูกันนะคะ ว่าในกรณีที่เป็นโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับกรดแก่กับเบสแก่เราสามารถทำได้ไหมอ่านโจทย์แล้วเราจับทางได้หรือเปล่ามันมีอะไรที่ยากหรือเปล่านะคะพร้อมยัง อ่ะ
โอเค
เปิดยัง เปิดเจอแล้วนะ อ่ะพร้อมนะจ๊ะเขาบอกว่าข้อที่หนึ่งจงคำนวณหาความเข้มข้นของใครคะ เอช สาม โอ บวกและ เอ็น โอ สาม ลบในสารละลาย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า โมลาร์ของใครคะ เอช เอ็น โอ สาม เพราะฉะนั้นตอนนี้เด็กๆอ่านโจทย์เด็กๆต้องรู้ก่อนไนตริกมีคุณสมบัติเป็นอะไร
กดแก่
กรดแก่ ในชุดกิจกรรมเนี้ยลักษณะของมันคือมันจะเหมือนมีบล็อกให้เขียนนะซึ่งบางคนชอบบางคนไม่ชอบนะอย่างครูปาไม่ชอบนะถ้าเราเรียนเข้าใจเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีบล็อกอะไรมาให้เราเราสามารถทำเองได้นะคะแต่สำหรับคนที่แบบว่า ไม่ได้มีความรู้เยอะมากก็อาจจะต้องการ guideline นิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองดูนะถ้าไม่ชอบหรือยังไงก็ feedback กลับมาครูจะได้ไปปรับตัวชุดนี้นะคะเพราะว่าชุดนี้ก็คืออยู่ในช่วงของการจะวางจำหน่ายแล้วนะคะอ่ะเราลองมาดูนะจากตัวเนี้ย ตรงวิธีทำนักเรียนเห็นปะมันไกด์มาอยู่แล้วว่าตัวเนี้ยมีคุณสมบัติเป็นกรดอะไรคะกรดแก่ต่อให้นักเรียนจำไม่ได้เพราะนักเรียนเห็นจากอะไรจ๊ะ ลูกศรพอลูกศรทำไม
ไปข้างหน้า
ไปข้างหน้าอย่างเดียวนึกออกใช่ไหมโอ้พอเจออย่างนี้มันมันง่ายแล้วอะมันจบแล้วใช่ไหมคะตอนนี้โจทย์บอกว่าไนตริกมีความข้นเริ่มต้นคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า M ใหญ่ก็คือมาจากอะไรจ๊ะลูกทวนหน่อย
โมล่า
โมลาก็คือโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรถูกไหมคะใช้เป็นตัวย่อ M ใหญ่ก็ได้ดังนั้นตัว เอช สาม โอ บวกที่แตกออกมาก็จะมีค่าเท่าไหร่เหมือนกัน
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า
อ่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า โมลาร์และตัวไนเตรตก็จะมีค่าเท่าไหร่เหมือนกัน
ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า ต้องคิดอะไรไหม
ไม่ต้อง
มีสูตรอะไรต้องแทนไหมไม่ต้องมันง่ายซะจริงๆทำไมข้อสอบไม่ออกแต่กรดแก่กับเบสแก่ เพราะในโลกนี้มันไม่ได้มีแค่กรดแก่กับเบสแก่
ครับ
นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเราตอบคำถามได้ยัง ความข้นของไฮโดรเนียมไอออนก็จะเท่ากับความข้นของใครคะ ไนเตรตไอออนเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ อะไรคะ หนึ่งห้า โมลาร์จบไหมคะ ง่ายไหม ไม่อะไม่ได้
ตังค์ไม่พอเก็บตังค์
โอ้โห สงสารจังเลยอะจะได้เรียนไหมเนี่ยวันเนี้ย แพงไหมเท่าไหร่เขาคิดเท่าไหร่
ห้าสิบโอ้โห
โอ้ไม่แพงจังเลยอะ
สั่งเว็บสิจบเลย มันเป็นสีน่าจะมา
โอ้ก็เลยคิดว่าแบบถ้าทำเป็นหนังสือมันน่าจะไม่ได้แพงขนาดเนี้ยเพราะเขาอย่างน้อยเขาจะพิมพ์พันเล่มใช่ไหมคะ นักเรียนการทำหนังสือเนี่ย ครูไม่ได้คิดว่าจะได้เงินเลยนะแต่ว่าเนี่ยแหละ มันเป็นอย่างเงี้ยคือเหมือนครูคิดว่าถ้าเรามีอะไรที่เป็นสื่อดีๆสักอย่างหนึ่งแล้วเราใช้ถ้าครูใช้คนเดียวอ่ะมันจะใช้ได้กับเด็กแค่ร้อยร้อยยี่สิบคนเพราะครูสอนสี่ห้องใช่ไหมแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคนอื่นที่เขาแบบ ครูเขาตั้งใจสอนอะแต่เขาไม่ได้จบเคมีอะอย่างเช่นโรงเรียนขนาดเล็กอะนะคะเขาไม่มีครูเคมีอะแล้วครูเขาจะทำยังไงเพื่อจะสอนเด็กได้เขาก็ต้องมีสื่อใช่ไหมหรือมีหนังสือหรือมีอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะครูก็เลยตั้งใจทำนะมันเหมือนกันในวิชาออกแบบที่ครูพูดกับเราอะถ้าเราทำอะไรแบบตั้งใจอะแล้วทำเป็นแบบครั้งแรกไม่ได้ไม่ได้ลอกใครมาเราจะสามารถขายมันได้นะคะในอนาคตนะไม่ว่าจะช้าหรือเร็วก็ตามนะคะอ่ะดูข้อสองค่ะโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์เด็กๆเห็นตัวนี้เนาะเมื่อเห็นโจทย์เห็นสูตรปุ๊บเด็กๆต้องรู้แล้วเพราะเดี๋ยวคุณไปทำในข้อสอบ N อ่ะมันจะมีทุกบทเลยตั้งแต่ม สี่ ถึงม หก ใช่ไหมมันเด็กๆต้องรู้ว่า เค โอ เอช อ่ะมันมีสมบัติเป็นอะไร เบสอะไรเบสแก่แสดงว่ามันมีแนวโน้มที่จะมาที่ครูสอนวิชาที่ครูปาสอนคือกรดเบสอ่ะอ่านโจทย์ เค โอ เอช ศูนย์จุดหนึ่ง โมลละลายน้ำและสารละลายมีปริมาตรสองลิตรถามว่าในสารละลายจะมีไอออนใดบ้างอย่างละกี่โมลต่อลิตร เมื่อโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์เป็นเบสแก่แตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือแตกได้เป็น K บวกกับอะไรคะ โอ เอช ลบแสดงว่าไอออนที่มีอยู่ในสารละลายก็คืออีสองตัวนี้แหละ คำถามแรกอะตอบได้ ง่ายไม่มีปัญหาแต่คำถามที่สองก็คือถามว่าจะมีอย่างละกี่โมลต่อลิตรนักเรียนดู โจทย์ให้ข้อมูลอะคือโมลใช่ปะ แต่ถามเป็นอะไรคะโมลต่อลิตรแสดงว่าเราต้องทำไม เปลี่ยนหน่วยซึ่งการเปลี่ยนหน่วยอันเนี้ยก็ง่ายด้วยหลายคนแบบตอบได้แล้วนะคะข้างหน้าเมื่อกี้นี้บอกครูแล้วนะคะวิธีการเปลี่ยนหน่วยเราก็ต้องเข้าใจใช่ไหมคะตอนที่นักเรียนเรียนม สี่ เขาเรียนเป็น factor ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ความหมายเนาะมีที่อยู่หน้านี้เนาะหน่วยที่เราอยากได้ก็คือหน่วยโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรโจทย์ถามหน่วยนี้ใช่ไหมคะเราก็จะหาจากอะไรคะ โมลของตัวอะไรคะ เค โอ เอช ใช่ไหมหารด้วย V ของใครคะ สารละลายนะคะเราลองมาดูซิว่าเราโจทย์อะใจดีกับเราขนาดไหนครูว่าใจดีมากนะเพราะทำไมแล้ว ให้มาหมดแล้วโมลของโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ให้มาเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลครูปาแทนค่า ปริมาตรสารละลายบอกมาหรือยังคะ บอกมาเท่าไหร่คะ สองลิตรก็คือสองลูกบาศก์เลยคะเดซิเมตร เพราะว่าหนึ่งลิตรมันเท่ากับหนึ่งลูกบาศก์เดซิเมตรใช่ไหม เราใช้หน่วยไหนก็ได้นะคะ หาได้ยังได้ความข้นกี่โมล กี่โมลาร์ ต้องกดเครื่องคิดเลขไหมเนี่ย
ต้อง
โอ้ย
เพื่อความมั่นใจ
พยายามอย่ากดนะ เออ พยายามแบบคิดนิดนึงนะ ศูนย์จุดอะไรคะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า หน่วยเป็นโมลต่อเลยคะ ดี เอ็ม กำลังสาม คือครูปาไม่ได้หมายนะ ที่เราจะทำไมคะ ที่เราจะที่เราจะกดเครื่องคิดเลข แต่ว่าถ้าเรากดจนติดมากๆเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีปัญหาตอนหนูทำสอบนะ เพราะหนูจะทำไม่ได้นะคะ ตรงนี้ทุกคนผ่านไหมคะ เคลียร์ปะ เมื่อเรารู้ความเข้มข้นของโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมลาร์ หมายความว่าไงจ๊ะลูก กลับมาดูหน้านี้ ตัวนี้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมลาร์ หมายความว่าแตกตัวได้โพแทสเซียมไอออนก็คือเท่าไหร่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ได้ไฮดรอกไซด์ไอออนเท่าไหร่
ศูนย์ห้า
ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมลาร์ เพราะฉะนั้นเราตอบคำถามข้อสองได้หรือยัง
ได้แล้ว
ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไอออนในสารละลายนี้ก็จะมีใครคะ K บวกเท่ากับ ความเข้มข้นของ โอ เอช ลบ และมีความข้นเท่ากับ ศูนย์ จุดอะไรลูก ศูนย์จุดห้า โมลต่อลูกบาศก์อะไรคะ เดซิเมตร ง่ายไหม ง่ายเนาะ ก็คือใช้ความรู้ม สี่ เลยนะคะ ใช้ความรู้ม สี่ เลย เรื่องการเปลี่ยนหน่วยนะคะ เนื่องจากว่าเป็นกรดแก่กับเบสแก่แตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ความข้นสารตั้งต้นเท่าไหร่ ผลิตภัณฑ์ที่แตกก็คือเท่านั้นเลย ระวังเรื่องสมการนิดนึง เพราะว่าถ้าเป็นเบสหมู่สอง ตัว โอ เอช ลบมันจะแตกกี่เท่า สองเท่านะคะ ก็ต้องระวังหน่อย เร็วไปไหมคะ
กำลังดีครับ
กำลังดีนะคะ
ชิลเลยครับ
อ่ะ ต่อนะคะ มันจะไปเร่งตอนท้ายตอนที่แบบมันจะไม่ทันอะไรเงี้ย อ่ะ หลายคนก็เลยบอกว่า เอ้ยครูแบบ เราไม่อะไรนะ ปฐมนิเทศกันหน่อยหรอคาบแรกอะไรเงี้ย เรารู้จักกันแล้วเนาะ เราคงไม่ต้องแนะนำตัวกันแล้วแหละนะคะ เออ หลายคนก็บอกว่า ทักครูเนาะ ตัดผมมาใหม่ ใช่ กูตัดผมใหม่เพราะว่า ราหูเข้าแกครูราศีมีนแล้วราหูมันทับลัก ก็คือเขาบอกว่า เออ ก็เป็นครูวิสัยมูไง เออ เขาบอกว่าถ้าแบบต้องแบบเปลี่ยนอะไรนะ เปลี่ยนที่ทำงาน เปลี่ยนห้องนอน ย้ายบ้าน หรือเปลี่ยนทรงผมอะไรเงี้ย และโชคดีมากก็คือตึกวิทย์อะเปลี่ยนพอดีก็คือเหมือนได้ย้ายที่ทำงานนะคะ ถึงแม้ว่าจะแบบไม่ได้ไม่ได้ย้ายไปอยวเนาะ ก็ได้ย้ายไปตึกเก้านะคะ แล้วก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ครูปาจะดูแลพวกเราหนึ่งเทอมเนี้ย จนจบแน่นอน เพราะว่าผลย้ายออกแล้วว่าไม่ได้ไปนะคะ ใช่นะคะ ออกแล้วทั้งสองรอบว่ายังอยู่ที่นี่ เพราะว่าอยวกับอปวคล้ายๆกันคือไม่มีอัตรานะคะ แต่ปีหน้าก็รอลุ้นนะ ไม่รู้ว่าจะได้เจอส่งพวกเราจนจบมหกหรือเปล่านะคะ อืม เพราะมหกฉันไม่ได้สอนหนูแล้วไง เออ รอหนูทำไมล่ะ ครูไม่วัยรุ่นแล้วนะครูสามแปดปีหน้าสามเก้าแล้วลูก ใช่ เดี๋ยวยังพูดกับเด็กอยู่เลยว่า โชคดีมากที่หัวไม่งอกนี่ไปพาดพิงไอ้ไทม์ด้วยนะกับครูต่าย บอกว่าไม่ก็ห้องครูอ่ะมันโกกผม เด็กผู้หญิงมันโกกผมครูก็บอกว่าจริงๆอ่ะโกกผมอ่ะครูก็ไม่ได้ว่าหรอกว่าถ้าโกกแล้วหนูทำให้หนูแบบเออมีความมั่นใจในตัวเองแล้วเรียนดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่ครูแค่จะบอกว่าในทางเคมีเนาะสอนห้องหกด้วยหนูโกกผมอ่ะสารเคมีมันเป็นโปรตีนใช่ปะมันก็คือไปทำให้มันเสียสภาพเพราะฉะนั้นพอหนูไปทำให้ผมมันเสียสภาพบ่อยๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมมันก็จะงอก ก็คือเซลล์มันตายผมงอกคือเซลล์ตายนึกออกใช่ปะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนแรกหนูโกกเพื่อความสวยงามใช่ปะต่อไปหนูจะโกกเพราะปิดแก่อะไรเงี้ยแต่ครูก็เลยครูก็เลยทาบทะอะไรนะมามามากระทบไทม์นิดนึงนะคะเนื่องจากว่าเป็นคนดังของเรียน เลยบอกว่าแต่อย่างไทม์อย่างเงี้ยก็คือมันเป็นพันธุกรรมซึ่งอันเนี้ยก็คือแบบไปเปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหมคะเออก็ต้องก็ต้องโกกอะไรเงี้ยเออ นะคะ แต่แต่ไม่ได้ทับแต่ไม่ได้แบบว่าพาดพิงในทางเสื่อมเสีย นะคะก็แค่แค่แค่จะบอกว่าเออจะโกกก็โกกได้แต่ว่าก็ดูผลเสียด้วย อ่ะดูข้อสามจ้ะ สารละลายกรดแก่ เอช เอ นักเรียนเห็นปะกรดแก่ เอช เอ เขาบอกชัดเจนเลยใช่ไหมแสดงว่า เอช เอ เป็นกรดอะไรคะกรดแก่เนี่ยเวลานักเรียนไปทำข้อสอบมันก็จะเป็นแบบเนี้ยมันก็จะมีสื่อมี keyword มีคำที่ทำให้รู้ว่ามันบทอะไรนะคะอย่าเข้าไปแล้วแบบงงกงไปหมดนะคะว่าจะเป็นอะไรจะเรื่องไหนนะคะเขาบอกว่ามีปริมาณ เอช สาม โอ บวกไอออน ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมล ตัวนี้แทนที่จะบอก เอช เอ ไปบอกใคร เอช สาม โอ บวกแต่ใช่ปัญหาไหม ไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นกรดแก่แตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมถ้าเรารู้ว่า เอช สาม โอ บวกมีศูนย์จุดอะไรคะ ศูนย์จุดห้า ก็เท่ากับ เอช เอ มีเท่าไหร่ด้วย ศูนย์จุดศูนย์ มันเหมือนแบบบอกใครก็รู้ตัวนั้นน่ะนึกออกใช่ไหมคะเพราะว่ามันเป็นกรดที่แตกหมดอะแตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอก เอช เอ ก็รู้ เอช สาม โอ บวกบอก เอช สาม โอ บวกก็รู้ เอช เอ นะคะโจทย์บอกว่าสารละลายนี้จะมีความเข้มข้นเท่าใดอ้าว รู้เป็นโมลแต่ถามเป็นความเข้มอะไรอีกแล้วเข้มข้น ค่ะ อ่ะแป๊บนึงนะคะ
แล้วเราก็รู้ไปเลย ใช่ จบเลย ไม่จบเลย เอ กับ เอ ให้โมลมา เอ มา เอสองร้อยห้าสิบจบ อุ้ย
มีอะไรบอกลาไหม
ฮะ ตีได้ตี หมดแล้ว
ไม่บอกใครก่อนไปไหน
พุ่งเลยคุ้ม เออ ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ทำเซอร์ไพรส์ได้เลยเอาเป็นว่า เพราะว่าหนังสือเวลามาเราจะต้องแบบไปเร็วมาก ปุ๊บปับ คือครูเมย์เป็นคู่หูกูเลยอ่ะ เมย์ไปอะกู
บัดดี้
เป็น buddy เลยใช่เพราะว่าทำโครงงานคู่กันใช่ แล้วทุกเหมือนแบบเป็นทุกอย่างเนี่ยเออจะร้องไห้อะเนี่ย ครูเมย์ได้ยา อ่ะโอเคครูเมย์ได้กลับบ้านนะโรงเรียนโพธิอะไรไม่รู้อะที่บุรีรัมย์นะได้กลับบ้าน
โอ้ไกล
ไปไกลเลย อ่ะต่อของเรา ปล่อยเรื่องเศร้าไว้เพียงเท่านี้ อ่ะนักเรียนครูปาถึงบอกไงว่าพอในลักษณะของชุดกิจกรรมมันให้มาเป็นบล็อกเห็นปะให้เขียนตามบล็อก หลายๆคนที่แบบเก่งแล้วหรือเข้าใจแล้วบางทีก็รู้สึกรำคาญ ฉันจะตอบอยู่แล้วมาให้ฉันเขียนอยู่นั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นใครที่รำคาญอ่ะอนุญาตให้นักเรียนไปเขียนที่ใหม่นึกออกใช่ไหมคะขอแค่คำตอบเราตรงกันคือโอเคแต่ถ้าหลายๆคนบอกว่าเออไม่เป็นไรฉันเป็นคนทำตามกรอบก็ได้ก็เขียนไปนะคะอย่างเช่นในกรณีนี้ค่ะเขาบอกว่าสารละลาย เอช เอ สองร้อยห้าสิบลูกบาศก์เซนก็คือเรารู้แล้วแหละว่ามี เอช เอ อยู่เท่าไหร่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมลาร์เพราะเรารู้ เอช สาม โอ บวกก็เท่ากับรู้ เอช เอ ตรงนี้ทุกคนเคลียร์นะจบโอเคปะทีนี้จะถามจากโมลเป็นความเข้มข้นมันก็ต้องใช้ factor เปลี่ยนหน่วยหรือในวิธีนี้เขาใช้วิธีเทียบเป็นอัตรยาง ถูกปะความเข้มข้นคือเทียบในสารละลาย หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนหรือหนึ่งลิตรใช่ไหมเผอิญว่าโจทย์ให้มาหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนเห็นไหมลูกเวลาครูปาเทียบก็เลยต้องเทียบเป็นเลยคะพันลูกบาศก์ เออเข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นความเข้มข้นของ เอช เอ ในพันลูกบาศก์เซนก็จะเกิดจากเอา ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณ พันหาร สองร้อยห้าสิบโอเคปะต้องกดเครื่องคิดเลขไหมเนี่ย
โอนไม่ต้องไม่ต้องง่าย
มีอะไรชอบเขาหรอหรือยังไง ฮะครูก็ไม่รู้เห็นผู้ชายเดินผ่านมาก็มองแล้วก็นี่ไปไม่ถ้าชอบอะไรใครครูพอติดต่อได้บอกครูนะครูผ่านให้ได้
อ่าไม่สื่อ
เออ ใครสนใจห้าหนึ่งหกหนึ่งเนี่ยครูผ่านให้ได้นะคะ เออเป็นลูกครูเอง
ไอเดียวเลย ไอเดียว ไอเดียวเลย
<laughs> มีจริงๆใช่ไหม อ่ะพันหารสองร้อยห้าสิบก่อนเอาง่ายๆได้สี่แล้วเอาสี่ไปคูณกับอะไรคะ ศูนย์จุดศูนย์ห้าได้เท่าไหร่ เฮ้ยศูนย์จุดอะไร
ศูนย์สอง
เออแล้วทำไมมีห้าให้ครูล่ะ ศูนย์จุดสองศูนย์โมลโอเคไหมตอนนี้ทุกคนทันไหม นั่นก็หมายความว่าสารละลายเนี้ยก็คือมีความเข้มข้น ศูนย์จุดศูนย์สอง โมลต่อลิตรจริงไม่จริง เพราะ ศูนย์จุดศูนย์สอง โมลมันอยู่ในสารละลายพันลูกบาศก์เซนหรือหนึ่งลิตรใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้ได้คำตอบที่หนึ่งยัง
ได้แล้ว
อ่าได้แล้วนะ เราได้แล้วนะว่าสารละลายจะมีความเข้มข้นเท่าใดคำตอบก็คือเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดศูนย์สอง โมลต่อลิตร เปลี่ยนเป็นโมลาร์แล้ว แต่เขาเปลี่ยนเป็นโมลาร์แบบเทียบไม่อัตยางไงเราอาจจะไม่ชิน เพราะเราอาจจะชินกับการใช้สูตรใช่ไหมคะหรือใช้ factor ครูถึงบอกไงเคมีอ่ะมันทำได้หลายวิธี หนูต้องไปเลือกวิธีที่หนูชอบแล้วก็ลองทำนะคะอ่ะจากนั้นต่อต่อนะ เด็กๆเขาบอกว่าอะไรคะจากโจทย์ ถ้าเติมกรดนี้ลงไปอีกเท่าไหร่ ศูนย์จุดสอง โมล โดยที่สารละลายมีปริมาตรคงเดิม ถามว่าสารละลายจะมีความข้นเท่าใด
ศูนย์จุดสอง
ศูนย์จุด
สองศูนย์
ศูนย์จุดสอง โมล อันนี้ผิดใช่ไหม อันนี้ครูผิด เออ ช่วยครูดูด้วยนะ ครูก็มึนแล้ว error แล้ว ตรงนี้ต้องส่ง
เอ้า
ตรงนี้ได้เท่าไหร่แน่เนี่ย
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วป้าแล้วเพื่อนมัน
เออ
โห
อ่ะ ทีนี้ ทีนี้ตั้งใจดู มันมีหลายคนผิดแก เพราะว่าดูหน่วย เติมกรดอะแต่เดิมอะมีโมลกรดอยู่ใช่ปะโมลกรดเรามีเท่าไหร่
ศูนย์จุดห้า
ศูนย์จุดศูนย์ห้านะ แต่ถ้าเปลี่ยนจากโมลเป็นความข้นคือเท่าไหร่
ศูนย์สอง
ศูนย์จุดสอง ไม่งงนะ ทีเนี้ยคุณเติมโมลไปอีกเท่าไหร่
ศูนย์สอง
ศูนย์จุดสอง ตกลงโมลรวมทั้งหมดมีเท่าไหร่
ศูนย์จุดสองห้า
เออ ก็คือต้องเอา ศูนย์จุดสอง ที่มีมาใหม่ ไปบวกกับของเดิมคือ
ศูนย์จุดห้า
ศูนย์จุดศูนย์ห้า ใช่บวกไอ้นี่ไหมไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
คนละหน่วยนะ อย่าถูกหลอกนะ
อ่า
เตือนตลอดเลย เวลาทำข้อสอบก็ผิดตลอด อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ โมลรวมของตัวกรด เอช เอ ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรนะ
ศูนย์สองห้า
ศูนย์จุดสอง บวกกับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ได้เป็น ศูนย์ จุดอะไรจ๊ะ
สองห้า
สองห้า ปริมาตรไม่เปลี่ยนใช่ไหม โจทย์บอกว่าเติมกรดเฉยๆ ปริมาตรไม่เปลี่ยนใช่ไหม เพราะนั้นใน สองร้อยห้าสิบ ก็มี เอช เอ อยู่ ศูนย์ จุดเท่าไหร่
ศูนย์ห้า
สองห้า ในพันน่ะ ก็ ศูนย์จุดสองห้า คูณพันหารอะไรเหมือนเดิม
สองร้อยสิบ
สองร้อยห้าสิบ ก็คือเอา สี่ คูณ ศูนย์จุดสองห้าได้
ศูนย์สองห้า หนึ่ง
หนึ่ง เพราะฉะนั้นสารละลายใหม่ที่เติมกรดลงไปความข้นจะเป็นเท่าไหร่คะ
หนึ่งโมล
หนึ่ง โมลาร์ ไม่ใช่หนึ่งโมลนะ หนึ่งโมลาร์ ได้คำตอบที่สองไหม ได้คำตอบที่สองไหม ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในการทำนะคะ จะเห็นว่าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับกรดเบสเลย
มีแต่คณิตศาสตร์
มีแต่ปริมาณสารสัมพันธ์ใช่ไหมคะ ล้วนๆนะ มีแต่ปริมาณสารสัมพันธ์ล้วนๆ เพราะนั้นใครไม่ชอบปริมาณสารสัมพันธ์จะแย่เลยกับกรดเบสนะคะ ต้องกลับไปทวนนะ ต้องหาทาง อ่ะ
พูดงี้ฮะ
ขอต่อนะคะ ขอต่อนะคะ ไปดูข้อสี่ค่ะ เขาบอกว่า จงหาความเข้มข้นของ โอ เอช ลบที่เกิดจากการเอาโซเดียมไฮดรอกไซด์สิบกรัมละลายในน้ำทำเป็นสารละลาย ศูนย์จุดสอง ลูกบาศก์เดซิเมตรกำหนดมวลอะตอมโซเดียม ยี่สิบสาม ออกซิเจน สิบหก และ เอช หนึ่ง อ่ะทำไง
เปลี่ยน
เราต้องเปลี่ยนกรัมให้เป็นโมลใช่ไหมอ่ะเออ
เป็นการเป็นโม
G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู ใครจะใช้อย่างนั้นก็ได้ถ้าใช้ factor มันก็มาจากอะไรคะ อะไรที่โจทย์บอกเอาไว้ติดเครื่องหมายเท่ากับใช่ไหม
ครับ
สิบกรัมใช่ไหมจะเปลี่ยนเป็นโมลใช้ factor หนึ่งโมลหนักกี่กรัม
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามบวกสิบหกบวกหนึ่ง
หนึ่ง
ใช่ไหมได้เท่าไหร่
ไม่ใช่
ได้เท่าไหร่สี่สิบ
สี่สิบ
เห็นโซเดียมไฮดรอกไซด์คนที่เขาเก่งๆเนี่ยเขาเห็นสี่สิบตามมาแล้วนะ
ศูนย์สองห้า
เข้าใจไหมไม่ใช่มานั่งบวกนะเออนะคะมันเหมือนแบบเห็นโซเดียมไฮดรอกไซด์ก็เห็นสี่สิบเห็น
จ้า
เอช สอง เอส โอ สี่ ก็เห็นเก้าสิบแปดเห็น ซี เอช สาม ซี โอ เอช ก็คือเห็นหกสิบ
ผมไม่เห็น
ต้องเห็น เธอต้องทำให้เห็น
ไว้ตาย
เข้าใจไหมเออหรือเห็น เอช ซี แอล อย่างเงี้ยก็ต้อง สามสิบหกจุดห้า คนที่ได้เคมีมันต้องเห็นแบบนี้นะคะ เออเพราะฉะนั้นตรงนี้เด็กๆก็จะได้หารด้วยอะไร สี่สิบกรัมกรัมกับกรัมทำไมได้ตัดได้เหลือโมลไหมเหลือได้กี่โมล อืม บางคนบอกกูกดเครื่องคิดเลขแล้วไม่ต้องนะสิบส่วนสี่สิบก็คือหนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนห้า หนึ่งส่วนสองไม่ใช่ตัวเลขที่ควรกดเครื่องคิดเลขนะคะนะคะใครจำไม่ได้วันนี้จำเลยค่ะ พ่อแม่ถามเป็นไงลูกเรียนวันที่สามแล้วได้อะไรอ๋อจำได้แล้วแม่หนึ่งส่วนสี่คือ ศูนย์จุดสองห้า อย่างน้อยพ่อแม่จะดีใจ อ่ะ
หนึ่ง
ต่อค่ะ สารละลายนี้อยู่ใน ศูนย์จุดสอง ลูกบาศก์เดซิเมตรใช่ไหมแสดงว่ามี
แค่อะไรวะ
เอช ซี แอล เอ่อ มี เอ็น เอ โอ เอช อยู่เท่าไหร่ ศูนย์จุดสองห้า เราต้องการเปลี่ยนเป็นหน่วยความเข้มข้นเพราะฉะนั้นต้องเทียบใน หนึ่ง ลูกบาศก์เดซิเมตรใช่ไหมเพราะฉะนั้นหนึ่งลูกบาศก์เดซิเมตรจะมีเท่าไหร่
พัน
ก็ ศูนย์จุดสองห้า คูณหนึ่ง ทำไมอันนี้ไม่ไม่คูณพัน
ไม่ต้องใช้ไง
ก็ดูหน่วยสิ
หน่วยเป็น ดี เอ็ม
หน่วยเป็น ดี เอ็ม กำลังสามแล้วพ่อจะคูณพันไปเพื่อ เข้าใจไหมเออ
ครับ
factor มันจะได้ตัดกัน ตกลงได้อะไร
คิดไม่ได้
ศูนย์จุดสองห้า คูณหนึ่งหาร ศูนย์จุดสอง มันก็คือ ห้าส่วนสี่
หนึ่งสอง
หนึ่งจุด
หนึ่งสองสอง
หนึ่งจุดสองห้าใช่ป่ะ
กูมั่ว กูมั่ว
หลายคนบอกครูเขาทำอะไรเนี่ย อันนี้คือคิดคณิตศาสตร์ลูก สอนให้คิดคณิตศาสตร์ ถ้าคิดไม่ได้ ไม่ต้องคิดมากเลยลูก หยิบเครื่องคิดเลขขึ้นมาแล้วกด เข้าใจไหมคะเออ ใครคิดไม่ได้ให้หยิบเครื่องคิดเลขมาแล้วกดนะ ตกลงได้ความข้นยัง ก็คือหนึ่งจุดอะไร สองห้า เขียนปฏิกิริยาการแตกตัวเพื่ออะไร เพื่ออะไร จริงๆเนี่ยถ้าไม่เป็นชุดกิจกรรมเราตอบได้แล้วเนาะ ถูกปะ เรารู้ เอ็น เอ โอ เอช เข้มข้นเท่าไหร่ หนึ่งจุดสองห้า ถามว่า โอ เอช ลบเท่าไหร่ ก็หนึ่งจุดอะไร สองห้า อันนี้ไง มันเป็นแบบต้องการความละเอียดละออไง อ่ะ เขียนสมการเพื่อให้เห็นว่าอะไร มันเป็นเบสอะไร เบสแก่แตกตัวยังไง ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้น เอ็น เอ โอ เอช หนึ่งจุดสองห้า ก็จะได้ โอ เอช ลบเท่ากับอะไรด้วย หนึ่งจุดสองห้า ด้วย โอเคไหม เอ วังก็มีด้วยประการฉนี้ การแตกตัวกรดแก่เบสแก่ก็จบ จบกับครูไหมเนี่ย จบ และเตรียมสูดหายใจลึกๆ เราจะเจอกันอีกทีวัน พรุ่งนี้ปะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้หรือวันศุกร์วะจำไม่ได้
ถูกถูกอีกแล้วเหรอ
จำตารางไม่ได้ วันศุกร์คาบสามสี่
เหมือนเดิมเลยวะ
อ่าเหมือนเดิม แต่ว่าตอนศุกร์ที่แล้วเราเจอกันสองสามใช่ไหมเทอมนี้เราเจอกันสามสี่นะคะ เพื่อจะได้ต่อช่วงพักกลางวันได้อ่ะโอเค วันศุกร์ เตรียมเครื่องคิดเลขมาด้วยนะคะ เพราะอาจจะมีถอด square root นะคะเพราะอาจจะมีถอด square root เราจะขึ้นแปดสูตรนะคะของกรดอ่อนเบสอ่อนกัน จะทำให้นักเรียนเข้าใจกรดเบสให้ได้สัญญานะคะ โอเคค่ะ วันนี้ไว้แค่นี้ค่ะ
อะไรคือเรียนทั้งหมดคือเรียนเพิ่ม